นี่ส่งสลากครับเอางานมาส่งอาจารย์โดนะครับอาจารย์โดเป็นไงบ้างครับฝีมือของสลากอดพอจะทำงานได้ก็ครับ
ใครหัวไม่บรรทัดมันใจคนละอันก็จะได้มาบัดเต่ากันนะพ่อขานี่ครับรอบนี้
ไหนล่ะ
นี่นี่นี่ เอาอย่างวัดนี่
อ๋อไม่บรรทัดบรรเทากันนะ
เออคนนี้พอปันเอากาวหอดเขาติดนะออกกันนี่
แล้ว
นี่
คือว่าจะพอได้เป็นช่างใหญ่ละ
บ่ได้เถอะพอดูลกออกหมดดู
อ๋อ
ดีดอีกไอ้ลูกฮักกันนี่
เออนี่แต่แต่อันนี้เป็นปุ่มเป็นอย่างหูดอ่ะ
เอออันนี้หมายไว้กัน
เป็นหูดเป็นหูด
ขี้งดเออ
อันสลามก็แบบมีปัญหาเดี๋ยวสุดท้ายมาอีบ็อกซี่ยาหมดเลยวะ
เออ เออพอดู
เอาอีพวกสี่มา
พอดูไปสร้างอย่างได้ได้ได้นี่
อันนี้หูปล่อยน้ำระบายน้ำ
อ่ะนี่หูระบายน้ำนะ ปัดโทษ
เออพอดู
เออ โอ้ โอ้ลายเท่เนาะลายเท่ผ่านก็ หูกับวงกับว่างนี่
ไปอันจ้างไปซื้อซื้อเอาเถอะก็ได้คันนี้บ่ต้องยะ
เสือเนาะ
ซื้อเอา